อ่ะข้อที่สี่ครับลูกสังเกตมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลูก
หนึ่งครับ
หนึ่ง ความห่างหนึ่งงั้นจำนวนตัวครับ ถ้าเราใช้สูตร มากลบน้อยหารความห่างแล้วบวกหนึ่ง97หารหนึ่งแล้วบวกหนึ่ง ก็เป็น97บวกหนึ่งก็98แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลยใช่ไหมเนี่ย ก็มันหนึ่งสองสามไปจนถึง98มันก็ต้อง98ตัวไหม แล้วยกตัวอย่างข้อนี้ทำไมมีเหตุผลครับ ค่าเฉลี่ย มากบวกน้อย หารสอง มาก บวกน้อย หารสอง99ส่วนสอง ค่าเฉลี่ยมันอาจจะไม่ลงตัวก็ได้ อ่ะทีนี้ลูกหาผลบวก ผลบวกลูกก็ใช้ค่าเฉลี่ย คูณกับจำนวนตัว ค่าเฉลี่ย99ส่วน2ไปคูณกับจำนวนตัวคือ98ลูกสังเกตไหมครับเมื่อกี้เนี้ย ตอนค่าเฉลี่ยเนี่ย คือก็ปล่อยให้มันเป็น99ส่วน2นั่นแหละ ครูไม่ได้ไปตัดให้มันเป็น 49.5 เสียเวลาเปล่า ตอนที่เราตัดให้เป็น 49.5 เนี่ยนี่เราต้องเสียเวลาคำนวณใช่ไหมลูก แล้วลูกมาสังเกตสิเดี๋ยวสุดท้ายมันก็มาตัดเป็นจำนวนตัวได้เห็นไหมครับ อ่ะ สองตัดได้49ตรงนี้เด็กๆเคยเรียนมาแล้วเคยสอนไปแล้วนะครับ9ซ้ำคูณคนอื่น จำนวนหลักเท่ากันนะเนี่ย49 99เนี่ย99คูณ49พวก9ซ้ำคูณคนอื่น ลูกต้องทำยังไงครับ9ซ้ำคูณคนอื่น สอนไปเมื่อคราวที่แล้วเอง9ซ้ำคูณคนอื่น ลดค่าลงหนึ่ง ลดค่าตัวที่จะคูณด้วยลงหนึ่ง49ลดลงหนึ่งเหลือ48แล้วลูกเติมคู่ครบ9ของมันอ่ะเดี๋ยวใส่ไปตรงนี้นะ ลูกเติมคู่ครบ9คู่ครบ9ของ4คือ ไม่คู่ครบ9ของ4คือเลขที่รวมกับ4แล้วได้9อ่ะ5คู่ครบ9ของ8 1เนี่ยครับเสร็จแล้วครับ ทีนี้ย้อนกลับมาอีกทีนะลูก ข้อนี้ ถ้าลูกสังเกตข้อนี้ เอ๊ะข้อนี้มันก็ สูตรผลบวกจำนวนนับธรรมดานี่นา เนี่ย ผลบวกจำนวนนับธรรมดาเลย รู้ดูนะ ให้หาผลบวกของ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆ จนถึง98เนี่ยมันสูตรผลบวกจำนวนนับธรรมดาเลยครับ ถ้าถึงเลข5มันก็5พจน์แรกใช่ไหมเนี่ย ถ้าถึงเลข3มันก็3พจน์แรกใช่ป่ะ ไปถึงเลข98แสดงว่านี่คือผลบวกจำนวนนับ98พจน์แรก ผลบวกจำนวนนับ98พจน์แรก จากสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรกมันใช้ n คูณ n บวก1หาร2นะ ตอนนี้ n จะเท่ากับ98อยู่นะ n คูณ n บวก1หาร2เนี่ย ผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ n คือ98ลูกก็แทน n ลงไปครับด้วย98 n บวก1ลูกแทน n ด้วย98ลงไปครับ98บวก1มันก็จะกลายเป็น99 98คูณ99หารด้วย2ครับ แล้วก็ตัดทอน ใส่คู่ครบ9ใส่คู่ครบ9ที่ครูจะบอกก็คือว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดอะ สูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก สูตรผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรกสูตรผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรกสูตรมันคนละสูตรเลยใช่ไหม แต่ลูกสามารถใช้สูตรของลำดับเลขคณิต ทำได้ ทำแทนได้เลยอ่ะ มันอาจจะไม่สะดวกเท่าแต่มันทำแทนได้หมด อย่างข้อเนี้ย ก็ลองเอามันไปทำแทนสูตรผลบวกจำนวนนับ n พจน์แรก เนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกัน